โอ้
แม่นอีหลีบ่ครับหลวงตา
เอาบ่แม่นจังใดเนาะจักกี่พระสิขี้ตัวไปเฮ็ดหยัง
โอ้ผมก็บ่ได้มาถามแล้วเนาะ
เอาศูนย์สองอยู่อยู่ใส่หลวงพ่อ
ก็อยู่นี่แหล้ว
อยู่ศาลเฮานี่นะ
เออเขาได้กันเกือบเบิดบ้าน
แสดงมีคนมาจุดเพิ่นเข่าจนเก้าหกแล้วนี่
เก้าหกเพิ่นก็ได้
นี่ฮะ
อ๋อเก้าหกก็ได้
เก้าหกเนี่ยควร
เก้าหกก็ได้เด้หลวงตา
ก็นี่เด้นี่
นี่เด็กนี่เด็กเก้าหกนี่เขาเจ้าก็ได้เอานะควร
โอ้ งวดเมื่อหันนี้
ธูปแตก
อ้าว
เอานะควรธูปแตก
เอ๊ะช่วงนี้คือเจอแตะทูบแตก
เออธูปแตกไหม
ป๊าดบ่เคยเห็นแตกกลางพากลางสิท่านผู้ชม
โอ้ยอีหลีเนี่ยท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับเมื่อนี้ผมได้เดินทางมากับน้องอามครับท่านผู้ชมมาวัดศาลเจ้าพ่อกุดไหนะครับพอดีกะก่อนจะไปขอโชคขอลาภอยู่ศาลเจ้าพ่อกุดไหก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับคือคุณพี่ต่อยคุณพี่ศิวพรครับเพิ่นได้โอนเงินมาให้ผมร่วมทำบุญกับทางวัดเจ้าพ่อกุดไหนี่ห้าร้อยบาทครับท่านผู้ชมผมกะที่ได้นำเงินส่วนนี้ไปหยอดใส่ตู้บริจาคให้คุณพี่ต่อยขอให้คุณพี่ต่อยอ่าทำมาค้าขึ้น สุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเด้อคุณพี่ต่อยเด้อครับเดี๋ยวผมก็จะได้นำเงินส่วนนี้ ไปใส่ตู้บริจาคให้เด้อครับท่านผู้ชม วัดเจ้าพ่อกุดไหครับ ซึ่งผมก็ได้มาขอโชคกับน้องอาม หลายงวดต่อหลายงวดเพิ่นก็ให้เขาแน่บ่เขาแน่ก็แล้วแต่โชคลาภวาสนาของแต่ละท่านละคนเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะได้นำเงินส่วนนี้ ไปใส่ตู้บริจาคให้คุณพี่ศิวพรหรือคุณพี่ต่อยนะครับอ่าเป็นเงินประมาณห้าร้อยบาทครับเดี๋ยวผมจะใส่ท่านผู้ชมได้เบิ่งเลยครับ ทุกๆใบครับผมนี่เด้อครับท่านผู้ชมนี่ใบแรกครับ ใบที่หนึ่งครับผมครับหนึ่งร้อยบาท ใบที่สองครับเดี๋ยวด้วยครับท่านผู้ชมครับ ใบที่สามครับท่านผู้ชมครับผมใบที่สี่ครับ ใบที่ห้าครับเป็นใบสุดท้ายครับ ขอให้คุณพี่ต่อยคุณพี่ศิวพรทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเด้อบุญกุศลที่สร้างในครั้งนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มีลูกหลานที่กตัญญูให้ อ่าห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อคุณพี่ต่อยเด้อ ครับ กราบสาธุหลายๆขอบพระคุณหลายๆครับจากคุณพี่ต่อยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปขอโชคลาภกันต่อครับอยู่ศาลเจ้าพ่อกุดไหครับท่านผู้ชมตอนนี้น้องอาร์มก็ยืนถ่ายอยู่ครับ เนี่ยครับศาลเจ้าพ่อกุดไหเพิ่นก็อยู่ ติดลำตะโค้งครับท่านผู้ชม ลำตะโค้งเพิ่นกำลังสร้าง สร้างวัดกำลังเฮ็ดสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ ล่มลื่นดีครับท่านผู้ชมล่มลื่นดี โอ้น้องอาร์มยืนอยู่พุ่นครับ น้องอาร์มสวัสดี
ครับ
มาถึงแล้วครับน้องอาร์มไปเดี๋ยวไปขอโชคขอลาภกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปติ
ถูกที่ทำไมใส่
อยู่ในรถ
นี่เอา
ไป เดี๋ยวเตรียม
แต่ว่ามาลงคันนี้กับทะเบียนคือเก่าแหละครับผม
โอ้
อืม
ขอให้เข่าสามตัวตรงๆเลยเด้อทุกๆงวดรถ นี่ครับเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เตรียมของไหวกันครับ ไป เดี๋ยวเอาไม้ขีดจักหน่อยก่อน ไม้ขีดกับเทียน
ศูนย์สองมา
โอ้
เอาลงพอ โอ้
แม่นอีหลีบ่ครับหลวงตา
เอาบ่แม่นจังใดเนาะจักกี่พระสิขี้ตัวไปเฮ็ดหยัง
โอ้ผมก็บ่ได้มาถามแล้วเนาะ
เอา ศูนย์สองอยู่อยู่ใส่ลงพอ
ก็อยู่นี่แหล้ว
อยู่ศาลเท่านี่นะ
เออเขาได้กันเกือบเบิดบ้าน
เกือบหมดบ้านนะควร
ป๊าดเกือบหมดบ้านท่านผู้ชม
ว่าเราคนลูกเดียวคนลูก
โอ้กราบนมัสการ
สองมาทางเด้อ
แต่ว่าเขาก็ได้
ขอบพระคุณหลวงตาหลายๆ
เขาก็ได้กันผู้ละบ่กี่บาทดอกบ่มีคนกล้าซื้อหลาย
แต่ว่าแต่ว่าได้ได้หมดบ้านกันนี่นะ
เกือบเบิดบ้าน
เกือบหมดบ้านนะควรเลย
อืมเพิ่นเพิ่นมา
บ้านหลวงฟ้านี่
ครับ อ
ไปไปืห้อง
มไปพอดีท่านผู้ชม
ไอ้สัตว์ พอดีเลยผมตาแล้วมาพอดี
หลวงตาฝันแน่บ่งวดนี้
บ่
อ๋อหลวงตาเรามาบอกแค่ผู้ใดโชคซื่อๆครับ
ศูนย์สองเกือบหมดบ้าน
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้เป็นบุญอีหลีครับท่านผู้ชม
กับศาลเจ้าพ่อกุดไหครับผม นะครับ แต่คือเก่าแหละคอยอืม
เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม
เหมือนเดิมท่านผู้ชมนะครับ
ไปเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนไหว้กันท่านผู้ชมอันไหน
เอานะควร แสดงว่ามีคนมาจุด
เอ้า แบบเก่าอีกแล้ว
บ่แม่นนะควรแสดงมีคนมาจุดเพิ่นเข่าจนเก้าหกแล้วนี่
เก้าหกเพิ่นก็ได้
นี่ฮะ
อ๋อเก้าหกก็ได้
เก้าหกเนี่ยควร
เก้าหกก็ได้เด้หลวงตา
ก็นี่เด่น
ที่เด็กที่เด็กเก้าหกนี่เขาเจ้าก็ได้
โอ้ งวดมหันนี้
เออก็บ่เห็นอยู่นั่นน่ะ
งวดบ้านเก้าหกนะควร
ได้ทั้งศูนย์สองทั้งเก้าหก
นี่นะควรมันมันเป็นเก้าหกเด้นะควร
แมน
เออเก้าหก
ก็นั่นน่ะเลขเก้ามึงเกิ้งเนี่ยเห็นบ่
เออ
แมนครับ
นั่นเลขเลขเลขหกนี่เนี่ยควรเลขหก
เออ
อ
เลขหกก็อยู่ทางใต้
ื ม
อืม
เป็นได้ทั้งศูนย์สองทั้งเก้าหกมาหันบ่ได้มาเนาะน้องอามเนาะ
สุดยอดนะควรเอ้ย
ถ้ามานี่เต็มเต็มเลยท่านผู้ชมเอ้ย
แม่น
บ่เป็นหยังงวดนี้มาขอใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืมไปโอเคครับผมท่านผู้ชมตาม
ไป
ได้เอาธูปมาจุดกันบ่ละว่า
นั้นครับ
เอามาอยู่ครับหลวงตา
จุดเบิ่งดู
ลองเบิ่งเนาะหลวงตาเนาะ
บ่ร้องดอกอย่าว่า
เอาเลยนนบ่
เอาเลยแหละบอลล่องเอาเลยแหละ
ร้อง
เอาแท้เลย
ของแท้โดด
ของแท้ของแท้เจ้าพ่อคุณไหนี่ของแท้เลยครับ
พอแล้วบอกหลวงตาแล้วบอกว่างวดที่แล้วศูนย์สอง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกือบหมดบ้านนะควร เกือบหมดบ้านเลย เออ
ได้เกือบหมดบ้านท่านผู้ชม
แม่นนะควร
ศูนย์สองกับเก้าหก
อืม
นี่เลขทูบยังยังอยู่เลยเก้าหก
แมนแมนแมน
แต่ศูนย์สองน่าจะล่มไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ว่าหมองว่าหมองมันได้แล้วไปโดดไปว่าบ่ถือแต่หมากับเส้นหัว
โอ
โอ้
้ นะควรกองอำคือเป็น
หลวงตาเราก็อดบ่ได้เด้ที่จะบอกโชคขนาดนี้เนาะ
โยมกัน เออ
แต่เราเว้าจักหน่อยเนี่ยเขาคักเขาแน่คนเนาะหลวงตาเนาะ บ่ถือแต่แข้งหัวพะนะ
อืม
ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเด้อไต่ธูปไต่เทียน
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องคอยกล้องคอยคือเก่าล่ะ
เฮ็ดดอกไม้เนี่ยล่ะ
แต่ว่ามาขอไอ้เจ้าพ่อกุดไหนี่ เพิ่นอยู่กลางแดดเด้ท่านผู้ชม
เนียน
ถ้าแดดแน่ก็สิจัดแน่
อืม
โอกาสนมัสการขอบพระคุณหลวงตาหลายๆเรามาบอกโชค
เอาของเก่าขึ้นออกก่อน
ครับผม
อ๋อต้องเอาของเก่าออกก่อน โอ
อืม
้
หลวงตารับไปแล้วครับผมนะครับ
เราบอกว่าให้เอาธูปตัวเก่าออกก่อนก็จะเข้า
โอเคเอาออกเก้าออกก่อนเปิบหนึ่งสองสามเอาเอาหนึ่งคนแตกข้ามือเลย
อ่ะ น้องอามหยิบเลย เอาแตกข้ามือ
ว่าเป็นหยัง อืม นะครับ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อกุดไห เขาทั้งเก้าหกเขาทั้งศูนย์สอง
ศูนย์สอง ป้า
ป้าดเจ้าผู้ชมเอ่ยข่อยว่าได้มา
ดท่านผู้ชมเลย
นั่นควรเนาะเสียดาย
ก็ได้น้องงวดมั้งหันเนาะ
อืม เต็มเต็มเลย
เจ้าไตหลายๆอันหลด
สุดยอดท่านผู้ชม แต่ว่าไก่ยาบามุข่อยเด้อ เหงื่อแตกแล้วครับผมดูดิฮ้อนครับผม
พยายามหลบไปเดียวท่านผู้ชม
เออ ขอลบสักคนได้ปะ
โอ้
อืม
ไต่เทียนเอาเอามาไต่ข้างล่างไต่ถูกไต่เทียนก่อนเนาะเอาไปเอาขึ้นเนาะ
แมนแมนแมน แมนแมนแมนควร นะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่า
ขอฮ้อนๆนะท่านผู้ชมเอ้ยเจ้าพ่อเพิ่นได้เหลือตนหมู่เฮา
เซียมซี
แดดจัดๆจังซี่ล่ะ
เซียมซี แมน อ่ะลดแล้ว
โอ้มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
ลดแล้ว
อ๋อลืมบอกไปครับท่านผู้ชม
อืม
ที่น้องอาร์มบอกมั้งหัน
อืม
อันจังซี่นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิป ที่อยากเอ่อท่านผู้ชมอยากจะร่วมบริจาค
อืม
ซื้อธูปซื้อเทียนหรือร่วมทำบุญกับน้องอาร์มกับผมเนี่ย
ครับ
ผมสองคนเนี่ยบ่มี Facebook เลยครับมีแต่ใน
ครับ
YouTube เท่านั้น
ครับผม
เราก็ซื้อบัญชีของของน้องอาร์มกับ
กสิกรแมน
กสิกร กิตติชัยดวงจันทร์มีบัญชีเดียว
ครับผม ครับผมถูกต้อง
ของผมกับอัมพลเช่นเอออัมพล
ไม่มีเบอร์อื่นนะ
อัมพลพรหมไทยสงฆ์ครับ
แมนครับ
ธนาคารกสิกรมีบัญชีเดียวครับท่านผู้ชม
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้มีคนแอบอ้าง
แอบอ้างหลายครับผม
แอบอ้างหลายอยู่ใน Facebook
เป็นวิเป็นวิชาชีพเป็นอย่าง
บางคนก็บอกว่าเป็นเป็นลูกเป็นเมียหรือเป็นญาติพี่น้องสิอย่าไปเสียอย่าหลงเสียเป็นเด็ดขาดครับท่านผู้ชม
แมนแมนอย่าไปเชื่อ อย่าหลงเชื่อโอนเงิน
ครับ
เป็นอันเด็ดขาดนะครับถ้าไม่ได้โทรหาหนุ่มอาร์มกับทางช่องพลโดยตรงเพราะว่าผมลงเบอร์โทรไว้อยู่ใต้คลิปอยู่แล้ว
แมนบ่ว่า แมนครับผม แมนขอฝากท่านผู้ชมไว้ครับตอนนี้คลิปของน้องอาร์มกับผมนี่มีคนก๊อปปี้หรือดูดคลิปไป
นะครับผม อืม ก๊อปปี้ไปดูคลิปไป
ลงในเฟซในหยังแล้วก็
ครับผมก็ต้อง
ขอรวมบริจาคจังสันจังสี่ย่านท่านผู้ชมตก เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
แม่นครับ
ครับขอฝากไว้แค่นี้ท่านผู้ชม
ครับผมครับผมไป
เด้อท่านผู้ชมเด้อ
มา ที่นี่
อ่ะ
จุดธูปเฮาที่นี่
จุดธูปจุดเทียนเอาธูปที่ใส่
จุดวิ่งนี่แหละ
กระเป๋าเจมบอลไม่ได้ใส่หรอบ่
เขาเกมบอลเพิ่นว่าเพิ่นเลื่อนไปแท็กซี่ เพิ่นบอกว่าตกเครื่อง
เอาไว้นั่นนี่ได้ละ ตกเครื่อง
เพิ่นว่าเพิ่นตกเครื่องเพิ่นเลื่อนไปแท็กซี่
โอ้ยแต่ว่า
เช็ดแท็กซี่แล้ว
ถ้าเสียบ
บ่ต้อง บ่เสร็จกระเป๋าเกมบอลอย่างเดียว ถุงเท้าหัวนี่โปโพก็ยังเสร็จแล้ว
ของเก่า ที่เราบ่ซักสองปีกันนะ
อืม
โอ้ บ่แม่นได้ไปกินข้าวต้มโรงพยาบาลเดี๋ยวคนเปิดเบิ่ง <laughs> เนี่ยเทียนดับอีกแล้วท่านผู้ชมเลย
โอ้ย ขนาดไอ้ กระเป๋าเกมมาบ่ได้ ถุงเท้า นี่โปโพนี่ก็ยังเอา
แม่นมันเป็นของเก่าเด้มีราคาเด้
เอา <laughs> เออ
อ่ะ
แป๊บหนึ่งเด้อหมู่เจ้าเด้อ ใจเย็นคือเก่าล่ะ
ใจเย็นตลอด
อืม
ดีอยู่ท่านผู้ชม แดดบดแล้ว
แดดมืดว่ามันแดดบด
แดดมันบดนะแถวบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแดดแดดมันบดครับ
บดมาแล้วกัน
คือ มันห่มแล้วเมฆมาบังดวงอาทิตย์แล้ว แดดมันบดลงอากาศก็เย็นครับ
มันก็เลยบด
ผมเป็นคนอีสานแท้เด้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจสิบ่เคยได้ยินคำอีสานเด้
เออ
เพราะว่าแต่อีพ่ออีแม่เพิ่นก็สอนมาจังซี่เนาะครับผมก็
อืม
ลางเที่ยก็เว้าตามที่เพิ่นเคยบอกเคยสอนมา เป็นคำเก่าๆแบบที่หายไปเกือบจะหายไปแล้วล่ะแต่ผมก็ตั้งแต่ผมเคยได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าจั่งซั้นผมก็เลยได้เว้าออกมาจั่งซี้
อืม อืม ครับ ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชมเอ้ยใจเย็นเด้อเหงื่อค่อยแตกแล้วเด้อนี่
จุดเลขธูปเลยบ่
แม่นจุดได้ถูกได้หนึ่งก่อน
โอ้เจ้าพ่อเลย
อืม
เลขธูปอันนี้ที่จุดนี่ก็
ตรงๆเด้อเจ้าพ่อเด้อ
ขอให้เจ้าพ่อกุดไห โดนจิตโดนใจให้เข้าครึ่งหวดมั่งหันได้เทิงบนเทิงล่าง
แม่นแม่น แม่นครับ
เนาะ
เพิ่นว่าเกือบหมดบ้าน
เกือบหมดบ้าน
อ้าสุดยอดนะคนเลย
อันนี้หลวงตาเพิ่นเว้าให้ฟังเด้อครับ
อืม พระตัวเป็นที่ใดจ้ะ
เราตัวบ่เป็นครับ
อืมแม่น ท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งเด้อ เงี้ยสิวายได้ ก็ต้องมีพิธีเล็กน้อยแน่ ที่นี่ เดี๋ยวเขาขอเพิ่นเลย
อันใด โอ
ขอดูความศักดิ์สิทธิ์ขอ้งเฮาอีกละความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนี่ละ เออขอเพิ่นเอา
เพราะว่าเป็นหยังเลขค่อยเข้าทั้งบนทั้งล่างมาหั่นหลวงตาเพิ่นบอกว่าเวลามาจุดธูปที่ศาลเจ้าพ่อกุดไหเพิ่นให้เอาเลขธูปเก่าออกทุกครั้งเลยบ่แม่นว่ามาจุดซ้อนกันโอ้ลืมคิดข้อนี้เด้
แมนแมนแมน แมน แมนแมนแมนครับผม
ลืมคิดอีหลีข้อนี้ท่านผู้ชม
ครับผม
มื้อนี้เอาเลขธูปเก่าออกแล้ว
ครับ
เลขธูปใหม่เลยครับมื้อนี้
ครับผมโอเค
ครับนี่ งวดของวันที่สิบหกมิถุนายน
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อ่ะ
ดีดีเด้อเดี๋ยว อ่ะ
อ่ะโอเค
มา เอาเลยนะกวน
แต่งนะโมสามจบก่อน
หา บอกเลยบอกเพิ่นเลยบอกกล่าวเพิ่นเลย
เจ้
อ่าขอดูความศรัทธาเพิ่น
อืม สาธุเด้อศาลเจ้าพ่อกุดไห
ครับ
ยังบ่ทันยางมาฮอดศาลกับพ่อหลวงตามาบอกว่าบ่ถือตะแกงหัวครับว่างั้น
เมียนครับ
บ่ถือตะแคงหัว
ครับ
มีคนมาได้โชคอยู่นี่ไปถึงหกเก้าถึงศูนย์สอง
ตรงตรงเลย
ผมฟังแล้วก็ขนลุก
เมียน
มื้อนี้ลูกหลานก็เดินทางมากับน้องอาม
ครับ
มื้อนี้พ่อต้องรอบ่ได้มานำครับ
ครับ
กับช่องอภพล Channel นี่ตั้งใจมาขอเลย บ่ได้ขอเล่นๆครับมาขอจากเจ้าพ่อกุดไหเลยไปฝาก
โดยตรง
เอฟซี โดยตรงเลย
ครับ
ขอโชคขอโชคลาภครั้งนี้นี่ บ่ว่าสิทางเซียมซี่หรือเลขธูปให้เข้าตรงๆเลยบ่ต้องอ้อมค้อมเด้อเจ้าพ่อเด้อเพราะว่าอืม
เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยลูกหลานสิขอสามอย่าง มีเซียมซี่มีเลขธูป มีปองปิง
ปิงปอง
ปิงปองเออปิงปองได้เฉพาะเด้อ
แม่
งวดนี้ละสิบหกมิถุนายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เด้อเฉพาะเด้อสิให้เขามองได้มองดินจัดมาโหลดเด้อเฉพาะเด้อ นั่นน่ะกว่านะ เลขธูปก็ได้
แมนครับ
อืม
ให้รถหลวงพ่อ
ให้รวด
โอ้
หลง
บ่แม่น เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ เอิญเอิญหลวงพ่อบางหันกันเพื่อกันติดปากติดคำเดี๋ยวบางหันนี่เออ
ผม ครับ
นะครับผมอ่ะ
เนาะ
สาธุสาธุเด้อ
ภาษาถูเด้อเจ้าพ่อเลย
จะพอเด้องวดนี้จัดมาหนักๆปังๆโหลดได้จะพอเด้องวดนี้เด้อสาธุ ตรงๆแล้วหน่อยคนเนาะ
แม่นตรงๆเด้อ
ระวังเด้อไฟไหม้กุดิ <laughs> เฮ้ไฟไหม้กระทั่งเขาเลยคน อืม มาเด้องวดนี้เด้อ
ตรงๆเลย
มา เดี๋ยวเขย่า ซี เอ็ม ซี นะครับผมนะ
อ่ะต้องอ่านไปยาวเลย
ตรงเด้องวดนี้โคจับจับตัวได้ก็ได้เดี๋ยวว่า มาแล้วมาแล้วระวังมาแล้ว
ไอ้สมคำล่ำเลือที่เพิ่นเคยให้เอาเอาข้างมือ
มาแล้ว อ้าว ข้างมือ
ไม่แรกหมายเลขห้าครับท่านผู้ชม
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าครับท่านผู้ชมหมายแรก
หมายเลขห้า เอานักวนหมายเลขห้าวะ
หมายเลขห้า โอเค
อ๋อหมายเลขห้าเด้อ มาเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยห่างวะ
เอ้า
พูดดังดีเด็ดปกพอดี
โอ้
เอ้า
ไม่สอง
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งครับท่านผู้ชม
หมายเลขหนึ่งครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมหมายเลขหนึ่ง
บ่เห็นกระซานก็ขึ้นให้เบิ้งคือเก่า
อืม
อืม
หมายเลขหนึ่งครับท่านผู้ชม
หมายเลขหนึ่งครับผม
เป็นหาหนึ่ง
แมน
อ่ะ ต่อไปไม่สามครับไม่สุดท้ายครับท่านผู้ชม
ก็จะขึ้นง่ายเลยนะกวน
โอ้มันไม่จบพอเพิ่นไหหลีเตะออกมาเลยครับ
เอ้า หา
หาหนึ่งแปดเลขแปด
ห้าหนึ่งแปด
เอ้า
เฮ้ยท่านผู้ชมเอ้ย
ไม่สามได้แปดได้หาหนึ่งแปด
เดี๋ยวเด้อคอยละตื่นเต้น
ไม่สามได้แปดหาหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
ตรงกับมองไหน
ฮะ ก็มองเก้าเฮ้าแล้ว มองเดียว
ภูเตา
ซึ่ง ซึ่งยังไม่ได้ออกบอเน่เด้องวดนี้คอยละซกคอยละตื่นเต้นนักวนแปดมากครับ
โอ้ แปดมากเหรอครับผม
แปดมากแล้วครับ
อืม
มา เดี๋ยวผมจะล้วง ปองปิง
ปิงปอง
เรื่องล้วงไหนี่ต้องไว้ใจหนุ่มอาม นะครับ
<laughs> มัน มันมีหนามในหันว่ามันกระโลงกระเลงอยู่
นี่ว่าเป็นยังไงกวน
เจ้เอา
เรื่องล้วงไหนี่ไว้ใจหนุ่มอาม เพราะว่าหนุ่มอามเนี่ยมักจกไหครับผม อืม แต่ว่ามือนั่นนี่ถ่ายคลิปก็ถอนช่างของพ้นนี่ มือนี่ถ่ายจิบไปกับท่านหันกันจิบไปคลิปปะ
แม่
ไดห้ามจับสิ
โอ้ย
โอ้ยว่าแต่นั่นเดี๋ยวก่อนนะเอามา
อืม เนาะ
เรื่องจกไหอะไรเจ้าพอเด้อ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอ้ยยังกัดมือมันมีน้ำกัด ปึ๊บ
โอ้ลูกแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับ
ลูกแรกครับหมายเลขสี่ครับปิงปองศาลเจ้าพ่อคุณไหอ่ะต่อไปลูกที่สอง
หมายเลขสี่ ปึ๊บ ชึบ
ลูกที่สองออกมาแล้วครับ หมายเลขเก้าครับท่านผู้ชม
หมายเลขเก้าครับสี่เก้าครับผม
หมายเลขเก้าครับสี่เก้าครับท่านผู้ชม เอาลูกสุดท้าย
อย่าบอกเด้อสุดท้ายเป็นเลขเจ็ดนี่ บอกเด้อ ชึบปุ๊บ
เอ้าได้เลขเจ็ดอีหลี
เอาเจ็ด สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดท่านผู้ชม้
โอ ยสุดยอดครับผม
อ๋อได้ดังใจครับ
ได้ตั้งใจครับบอก
หมายเลขเจ็ดสี่เก้าเจ็ด
บอกเจ้าพ่อได้ดงใจได้ตั้งใจดินี่คนบอกว่าได้เจ็ดบอกไทยเห็นกันเนี่ยเมื่อกี้เห็นแต่ไม่เห็นอยู่
นึกว่าเว่าเล่นไหม
ของแท้เลยนะควรเออ
มือกับอุ้มยวงสี่ยิบได้
เมียน
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดครับผมถูกต้องเลย
สาธุเด้อเจ้าพ่อเด้อ
อ่าเพื่อนหายแล้ว
เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้แล้ว
งวดนี้ละ นะครับผมเดี๋ยวรอดูเลขทูบอย่างเดียวดูเสร็จปุ๊บกลับเลย
กลับเลย
กลับเลยกลับที่ศาลเจ้าพ่อกุดไหแห่งนี้ที่วัดปากน้ำที่
ครับ
อ่าบ้านยังหรอ
บ้านโคกสว่างครับ
ครับผม
บ้านโคกสว่างอำเภอแคนดง
ตำบล ตำบลอะไร
ตำบลหัวฝาย
อำเภอ
แคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะครับ
ครับ
ใครอยากจะมาที่นี่อยากจะมากราบไหว้อยากจะมาดูสถานที่จริงนะแห่งนี้
แม่น มาได้
นะครับมาได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าที่วัดนี้เพิ่นกำลังสร้างใหม่
อู้เพิ่นสั่งดีดีครับท่านผู้ชม
กำลังจะสร้างแบบว่าสิ่งๆสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้มีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว
แม่น อยู่ใกล้น้ำนะบรรยากาศดี
อยู่ใกล้แม่น้ำแล้วบรรยากาศดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
แม่นครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีดี
แล้วก็หลวงพ่อที่นี่ก็มีแต่หลวงพ่อที่ใจดีทั้งนั้นเลย
แม่น
เออ
ยังต่างสะพานกับต่างองค์พระ
แมน
อ๋อมีองค์พระกับสะพานน้ำหลวงตา
มีองค์พระ
พุ่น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 
เพิ่นว่านั่นนั่นกำลังสร้างไปนะครับ
ที่ผมต้นต้นคลิปที่ผมพาไปดูอ่ะอืม
ไปเห็นยัง ไปเห็นยัง
นั่นแหละย่างเข้าไปแล้วเนาะหลวงตา
ข้ามไปแล้วบ่
ขามไปที่ตัวขามในเครื่องทางย่านลุย
อืม น่า
อำย่านลุยแม่มังหันเนี่ยเหยียบขยมยอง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 
เตี้ย
มันบ่เป็นหยังนี่ล่ะ
ยองยองยองดู ฮะ
มันเป็นหยังคนเขาเจ้าเขาก็ข้ามไป
กะกะหุแต่ว่ากะกะเสียวจักน้อยอยู่ที่ตรงตา
ครับ เดี๋ยวมาล่อเลขธูปกันครับท่านผู้ชม
เออ เฮ้ยมึงหันนะคนบอกเก็ตดีเก็ตไม่ดี
โอ้
คนบ่เก็ตได้อวดี
เพิ่นให้แท้
เออปุ๊บผมจับเลยเก็ตเลย
เป็นหยังค่อยว่างวดนี้เจ้าพ่อให้แท้
อืม ครับ
หลวงตาเล่ายางมา บอกคักบอกเนี่ย งวดที่แล้วมีคนได้โชคเราเราบอกว่าถ้ามีเลขเก่านี่เลขธูปเก่าอยู่นี่ให้หยิบออกแล้วก็
ถ้า อืม
จุดต่อไม้เลยค่อยจะเป็นโชคของเฮา
แมนครับ แมนครับนะควร
ออกมาสองตัวแล้ว
ธูปเริ่มสิแตกแล้วเด้ กำลังสิแตกมองเลขตรงกลาง
อ๋อธูปสิแตกอีหลี
กำลังสิแตกเดี๋ยวให้ไม้หมดก่อน
ธูปแตกนี่ว่ามันเกิดขึ้นง่ายๆเลยท่านผู้ชม
แมน
ไปเดี๋ยวจังไหนเราค่อยมาเบิ่งเลขธูปกันเนาะ
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวก็
ไป เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกัน
ก็คือตัดภาพไปเลยเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันเลย
แม่นครับเดี๋ยวตัดภาพไปเบิ่งเลขธูปกันเลยเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกัน
โอเคครับ ท่านผู้ชมธูปกัน เอาหนึ่งคน ธูปแตก
อ้าว
เอาหนึ่งคนธูปแตก
เอ๊ะช่วงนี้คือเจอแต่ธูปแตก
เออ ธูปแตกไหม
ป๊าดบ่เคยเห็นแตกกลางพากลางสิท่านผู้ชม
ว่าอีหลีเนี่ยท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนลุกขนลุก
ธูปแตกพากลางท่านผู้ชม
ที่นี่ ธูปแตกท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเบิ่งกัน
ป๊าดท่านผู้ชมผมกับบ่เคยเห็นจักเทียธูปอีหยังค่อยติแตกแบบนี้
ขากบอลหน่อยก่อนว่า แมน
พากลางเกือบสุด
แมน
แต่ว่าบ่หลุดจากลวด
แมนถูกต้อง
แปดเก้าเก้าครับท่านผู้ชมแปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าครับผม
แปดเก้าเก้าธูปแตกครับศาลเจ้าพ่อกุดไห
สุดยอดครับผม
ให้แตกในเด้อเจ้าพ่อเอ้ยงวดนี้เอาน้องอามเบิ่งเบิ่งน้องอาม
โอ้ยสุดยอดครับผมสุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดธูปแตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ว้ายบัดนี้นี่ธูปแตกอีหลีตะกวนเอ้ยแปดเก้าเก้าครับผม
โอ้ เป็นยังบุญท่านผู้ชมเป็นยังบุญ
พากลางเลยพากลางเลยบัดนี้นี่
ภากลางภากลาง โอ้ดีใจดีใจท่านผู้ชมเอ้ย
แปดเก้าเก้าครับผมแปดเก้าเก้า
โอ้
โอเคครับตามนั้นครับผมอ่ะ
เบิ่งอีกจักรอบมึงท่านผู้ชมผมก็บ่เคยเห็นธูปอีหยังที่แตก
นักวัน แปดเก้าเก้า
ป๊าดท่านผู้ชมเอ้ย
แตกกลางเลย
สาธุศาลเจ้าพ่อกุดไห
เมียน สุดยอดเลยท่านผู้ชม
มอบโชคให้ลูกให้หลานครั้งนี้ออกเอ้ยเข่าสามตัวตรงๆเหรอเด้
เมียน โอเคครับ
อ สาธุเด้อครับท่านผู้ชม ไป
อันนะครับตามนั้นแหละ
ตื่นเต้นท่านผู้ชมธูปตื่นเต้นธูปแตก
แตก แตกผ้ากลางอ่ะกวน
เป็นอย่างค่อยพอถ้าธูปแตกในช่วงนี้
เมียน โอ้เลยคนลุกคนลุก
เจ้าพ่อเอ้ย
สุดยอดครับผมท่านผู้ชม
แต่ยินแต่ข่าวว่าเพิ่น ถือหมดบ้าน
เมียน
จังใดงวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับโชค ไปหมดทั้งช่องเลยทุกๆท่านทุกๆคนเลยที่รับชมอยู่ขณะนี้เนาะน้องอามเนาะ
ครับผม ครับผมเมียนครับนักวัน
ให้หมดหนี้หมดสินเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับท่านผู้ชมนะครับเอาแค่นี้นะครับผม
ได้หมดทุกข์หมดโศกไป
น้องๆนะคนนะ
แมนแมน
พอมันฮอนแดดครับผม
ฮ้อนครับแดดแดดออกมาพอดี
แดดเปรี้ยงเออนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกัน ขอคนละหนึ่งยอดไลค์
ครับ
แล้วก็ขอคนละหนึ่งยอดแชร์นะครับเมื่อกี้เยี่ยมอืม
ฝากกดไลค์
นะครับผม
ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องเลย
ครับผมแมนครับ ติดตามให้ด้วยแล้วทั้งสองช่องนะครับผมนะ
ครับผม
ใครที่กดไลค์เนี่ย ใครที่ จะเป็นไงเอียงกับสิว่าได้ก็ ผู้ใดกดไลค์ขอให้มีโชคมีลาภ
แม่น
ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ทั้งสองอย่างนี่ก็ขอให้งามขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้
แม่น
อบ่ต้องเถ่ายักเทียเลย
แม่นครับ
โอเคนะครับผมเนาะ
แม่น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโชคดีนะครับเฮงๆเลยนะครับผมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ หมดหนี้หมดสินเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ